บทความรีวิว YouTube Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก ภาษาไทย เนื้อหาครอบคลุม บทนำ ภายนอก ภายใน ราคา ประมาณ พันห้าร้อย คำ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระบะสายลุยรุ่นล่าสุดจาก Isuzu นั่นคือ Isuzu D-Max V-Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกยกระดับให้หรูหราแข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้นพร้อมฟีเจอร์แน่นแน่นที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายไลฟ์สไตล์ในเมือง สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะสมรรถนะสูง ดีไซน์เท่เทคโนโลยีครบและราคาจับต้องได้รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างชัดเจนและปลอดภัยในทุกสภาพถนน ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและมีเส้นสายที่ชัดเจน เพิ่มอารมณ์สปอร์ตและทรงพลังเส้นตัวถังข้างรถมีความเฉียบคม โดดเด่นด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้รองรับกับการใช้งานลุยได้อย่างเต็มที่ ล้อแม็กอัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความดุดันและมั่นใจเมื่อลุยเส้นทางทุรกันดาร ชุดกันชนหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและล้ำสมัย พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี แนวตั้งที่เสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถ ส่วนกระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และมีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และจอดรถในที่แคบ ถ้ามองจากด้านหลัง V-Cross สองพันยี่สิบหก มีฝาท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ Isuzu แบบนูนที่ชัดเจนและทันสมัยไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์แนวตั้งเช่นเดียวกับด้านหน้า ให้ความสอดคล้องและโดดเด่นในทุกมุมมอง ฝาท้ายมีระบบผ่อนแรงทำให้เปิดปิดได้ง่าย แม้ใช้มือเดียว และยังมีช่องเสียบปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ ที่ท้ายกระบะสำหรับใช้งานกับอุปกรณ์ภายนอกเช่นเต็นท์แคมปิ้งหรือเครื่องมือไฟฟ้ากลางแจ้ง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราเกินมาตรฐานกระบะทั่วไป วัสดุตกแต่งภายในเป็นแบบหนังคุณภาพสูง เสริมด้วยลายเคฟลาร์หรืออลูมิเนียมบรัด ให้ความรู้สึกพรีเมียมคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่เน้นความเรียบง่ายแต่หรูหราหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบแผนที่ในตัวและสามารถแสดงภาพจากกล้องรอบคันได้อย่างคมชัด มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบพร้อมจอแสดงข้อมูลแบบ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นข้อมูลได้ชัดเจนในทุกสถานการณ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนังแท้พร้อม paddle shift ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งได้สบายแม้ในระยะทางไกลพนักพิงสามารถพับแยกได้และมีช่องแอร์หลังแยกอิสระพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหลังภายในยังติดตั้งระบบไฟ Ambient Light สีขาวทองที่ปรับระดับความสว่างได้เพื่อสร้างบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลายระหว่างเดินทาง ในด้านระบบความปลอดภัย Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Isuzu Intelligent Driver Assistance System I D A S ซึ่งรวมฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำๆอย่างเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน หรือ Adaptive Cruise Control ที่สามารถหยุดและออกตัวเองได้ในสภาพการจราจรติดขัด ขุมพลังของ V-Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะและยังมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกในบางรุ่น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Shift on the Fly สามารถปรับโหมดการขับขี่จาก สอง เอช เป็น สี่ เอช หรือ สี่ แอล ได้อย่างรวดเร็ว มีระบบ Diff Lock ที่ล้อหลังช่วยให้ลุยเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกระหนก สอง ชั้นพร้อมคอยล์สปริง และด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนให้ทั้งความนุ่มนวลในการขับขี่และความแข็งแกร่งในการบรรทุก สมรรถนะการลุยน้ำได้ลึกถึงประมาณ แปดร้อย มิลลิเมตร และมีมุมไต่ มุมจัดที่ออกแบบมาให้ลุยเส้นทางเขาได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องราคาจำหน่ายณประเทศไทย Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มรูปแบบอุปกรณ์ครบครันและชุดแต่งพิเศษจากโรงงาน ราคานี้ยังอาจเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับออปชั่นหรือชุดแต่งเพิ่มเติมที่ลูกค้าเลือก สรุปแล้ว Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก คือกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงจัง ลุยทางวิบากและยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างหรูหราและสบาย ฟีเจอร์ที่ใส่มาถือว่าครบครันมากในระดับราคานี้ ดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในดูทันสมัย สมกับยุคใหม่ของกระบะสายลุยที่ไม่ใช่แค่แกร่งแต่ต้องดูดีด้วย หากคุณกำลังมองหากระบะที่ให้ได้ทั้งลุยและหล่อ D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก อาจจะเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว